เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
อ่ะหัวข้อนี้จะเป็นหัวข้อเรื่องของพลังงานในวงจรไฟฟ้านะครับ ซึ่งไอ้วงจรไฟฟ้าเนี่ยจะประกอบไปด้วยแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ซึ่งทำหน้าที่จ่ายพลังงานให้ไฟฟ้าให้กับชิ้นส่วนต่างๆในวงจร ถ้าเกิดว่าเรามีวงจรหนึ่งวงจร แล้วก็มีแหล่งกำเนิดไฟฟ้า แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆในวงจร อ่ะเป็นรูปนี้ ที่เราเห็นสัญลักษณ์เส้นสองเส้นนี้ สองเส้นเนี่ยก็จะมีขีดไม่เท่ากัน ตัวเนี้ยจะเป็นแบตเตอรี่ หรือเราจะเรียกว่าแหล่งกำเนิดไฟฟ้าก็ได้ อ่า เป็นแบตเตอรี่หรือแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ทีนี้แบตเตอรี่หรือแหล่งกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยก็จะทำหน้าที่สร้างพลังงาน แล้วก็จ่ายพลังงานให้กับส่วนต่างๆของวงจร อ่ะ ดูที่ตัวนี้ สองตัวเนี่ยหน้าที่ของมันก็คือเป็นตัวต้านทาน เวลาเราเขียนแทนตัวต้านทานเนี่ย เราอาจจะเขียนตัวต้านทานแทนพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ได้ เพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละตัวก็จะมีตัวต้านทาน อ่า เครื่องใช้ไฟฟ้า ซึ่งไอ้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นตัวรับพลังงานจากแบตเตอรี่ อ่า พอมีแบตเตอรี่กระแสก็ไหล กระแส ไอ พอมันไหลปุ๊บ ไอ้กระแส ไอ เนี่ยก็จะทำหน้าที่ส่งพลังงานไปให้กับแบตเตอรี่ ซึ่งพลังงานอ่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่สูญหายหรือว่าไม่สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ มันก็เลยต้องตามกฎอนุรักษ์พลังงานก็คือพลังงานที่ออกจากแบตเตอรี่ จะเท่ากับพลังงานทั้งหมดที่จ่ายไปในตัวต้านทานหรือว่าจ่ายไปในเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็คือพลังงานที่ให้ไม่เท่ากับพลังงานที่รับนั่นเอง อ่า อ่า ต่อมาจะเป็นแรงเคลื่อนไฟฟ้าและความต่างศักย์ แรงเคลื่อนไฟฟ้ามันก็คือแรงที่เกิดจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้า อ่ะ สมมุติเราจะวาดรูปเมื่อกี้อีกรูปหนึ่ง เวลาเราวาดรูปของแหล่งกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยเราจะวาดเป็น กี่ตัวก็ได้ อันนี้คือหนึ่งตัว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัว ถ้าเกิดว่ามีแหล่งกำเนิดสองตัวก็เขียนไปสองตัว มีสามตัวก็เขียนสามตัว แล้วก็แต่ละตัวก็จะมี อ่า เป็นตัวตั้งเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้า เขียนแทนสัญลักษณ์ก็คือเป็นตัว E ใหญ่ E ใหญ่ย่อมาจากคำว่า Electromotive Force หรือว่า อี เอ็ม เอฟ ซึ่งตัวต้านทานสองตัวเนี่ยก็จะเราก็จะเขียนแทนด้วย อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง ซึ่ง อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง เนี่ยจะเท่ากันหรือว่าไม่เท่ากันก็ได้ ทีนี้อย่าลืมว่าไอตัว E เนี่ยหรือว่าแหล่งกำเนิดไฟฟ้าจะทำหน้าที่จ่ายพลังงานให้กับตัวต้านทานแต่ละตัว ถ้าเกิดว่า แหล่งกำเนิดไฟฟ้า มีศักย์ของมันอยู่เท่ากับ E ของไอตัว E เนี่ยจะเป็นหน่วยโวลต์ ซึ่งหน่วยโวลต์เนี่ยจะไปตรงกับหน่วยของความต่างศักย์ใช่ป่ะ อ่า อันเนี้ยจะมีศักย์ไฟฟ้าเท่ากับโวลต์ E โวลต์ ทีนี้ ศักย์ไฟฟ้ามันก็ต้องมีที่ค่อมของตัว อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง ด้วย ถ้าเกิดพี่เขียน ศักย์ไฟฟ้าค่อมตัว อาร์ หนึ่ง เป็น วี หนึ่ง แล้วก็ศักย์ไฟฟ้าค่อมตัว อาร์ สอง เป็น วี สอง ศักย์ไฟฟ้าที่มีจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยจะต้องเท่ากับศักย์ไฟฟ้าที่อยู่ในตัวต้านทานทั้งหมด ก็คือ อี หนึ่ง เอ้ย E เอาใหม่ E จะเท่ากับ วี หนึ่ง บวกกับ วี สอง อ่า E จะเท่ากับ วี หนึ่ง กับบวก วี สอง ซึ่ง E อ่ะคือศักย์ไฟฟ้าที่ของตัวจ่ายตัวจ่ายพลังงาน วี หนึ่ง กับ วี สอง จะเป็นศักย์ไฟฟ้าของ ตัวที่รับพลังงานเข้ามาก็คือตัวต้านทานนั่นเอง อ่า คือเรามองคล้ายๆกับกฎอนุรักษ์พลังงานอะ ถ้าเกิดว่าเราให้ไป E มันก็ต้องรับมา มันต้องรับมา V แต่ว่า วี หนึ่ง กับ วี สอง รวมกันเนี่ยต้องได้เท่ากับ E อ่า โอเคนะ อ่ะ เรามาดูทฤษฎีกันบ้าง ถ้าเกิดว่า มีประจุ Q เคลื่อนที่ผ่านแหล่งกำเนิดไฟฟ้าที่มีแรงเคลื่อนไฟฟ้า E พลังงานที่ประจุได้รับจะเท่ากับ คิว อี อ่ะ เราก็วาดก่อนเลย มีแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ซึ่งแหล่งกำเนิดไฟฟ้าหรือว่าตัว E เนี่ย มันก็คือแรงเคลื่อนไฟฟ้า ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีประจุ Q ผ่าน อ่า มีประจุ Q ผ่าน พลังงานที่ประจุได้รับจะเท่ากับ คิว อี อ่ะเราจะเขียนแทนเป็น W เท่ากับ คิว อี ซึ่ง W อ่ะเราจะแทนเป็นพลังงานที่ประจุได้รับ อ่ะพลังงานที่ประจุได้รับจะแทนเป็น W ถ้าเกิดว่า มี Q ผ่านมากพลังงานที่ได้รับก็ก็ได้มากตามไปด้วยถ้าเกิดมี Q ผ่านน้อยพลังงานที่ได้รับก็น้อยตามไปด้วย มันเหมือนกับว่า Q แต่ละตัว ผ่านตัวนี้ปุ๊บซึ่งไอตัวเนี้ยทำให้จ่ายพลังงานให้กับ Q พอ Q ผ่านไป มาถึงตรงนี้พลังงานของ Q ก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ซึ่งเพิ่มขึ้นทั้งหมดเท่ากับ คิว อี สังเกตดูว่า ตัว E เนี่ยมันคือแรงเคลื่อนไฟฟ้าซึ่งหน่วยของมันจะเป็นโวลต์ อ่ะ E เป็นหน่วยโวลต์แล้วก็ Q เป็นหน่วยคูลอมป์ ทีนี้เนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับสูตรสูตรหนึ่ง ถ้าเกิดจำหัวข้อในเรื่องไฟฟ้าสถิตได้ มันจะมีสูตร W เท่ากับ Q delta V อ่ะอันเนี้ยเป็นสูตรในหัวข้อไฟฟ้าสถิต มันจะคล้ายๆกัน อันนี้เป็น Q เหมือนกันแล้วก็ตัวหลังเป็นหน่วยโวลต์เหมือนกัน อ่ะก็ พยายามจำความสัมพันธ์ของมันให้ได้ ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้าผ่านแรงเคลื่อนไฟฟ้าผ่านตัวแรงกำเนิดไฟฟ้า แต่ถ้าเกิด ประจุ Q เคลื่อนที่ผ่านชิ้นส่วนต่างๆของวงจร และส่วนนั้นมีความต่างศักย์เท่ากับ V อ่ะดูอันนี้ สมมติว่ากระแสไฟฟ้าไหลไปทางนี้ มีประจุไฟฟ้าเท่ากับ Q อันนี้ผิดหน่อยนะต้องแก้เป็น คิว วี แก้เป็น คิว วี หน่อย เป็น คิว วี อ่ะ เขาบอกว่า ถ้าเกิดมีประจุไฟฟ้า Q เคลื่อนที่ผ่านชิ้นส่วนต่างๆของวงจร ไอชิ้นส่วนต่างๆของวงจรเนี่ย มันก็คือพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าใช่ไหม เราจะแทนพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าว่าเป็นตัว R หรือว่าตัวต้านทาน อ่ะก็คือเราแทนด้วยตัว R แล้วก็ส่วนนั้นมีความต่างศักย์ V แสดงว่าส่วนนี้ความต่างศักย์เท่ากับ V พลังงานที่ประจุจ่ายไปจะเท่ากับ คิว วี อ่า แล้วก็เขียนแทนเป็น W เท่ากับ คิว วี ซึ่ง V เป็นความต่างศักย์ V กับ E อ่ะจะเป็นหน่วยโวลต์เหมือนกัน Q ก็เป็นหน่วยคูลอมบ์เหมือนกัน จริงๆอ่ะมันคือสูตรเดียวกันแหละ แต่ว่าเราจะแยกสองกรณีนี้ว่า ตอนแรกประจุไฟฟ้า Q จะมารับพลังงานที่ E E จะให้พลังงานให้กับ Q เข้าไป ทีเนี้ย ไอ้ Q เนี่ยก็มีพลังงานแล้วใช่ป่ะ พลังงานที่ Q เก็บไว้ มันก็จะมาปล่อยที่นี่ ก็คือปล่อยที่ตัวต้านทาน ไอตัวต้านทานมันก็จะรับพลังงานไฟฟ้าจาก Q มาแทน มันเหมือนกับว่ารับจาก E มาปล่อยที่ตัวความต่างศักย์ เอ้ย เป็นตัวต้านทาน รับจากนี่ปล่อยที่นี่ อ่า อ่ะ เรามาดูนี้กันบ้าง รูปนี้จะเป็นรูปเกี่ยวกับศักย์ไฟฟ้า ไอตัวสีแดงๆเนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่ อ่า ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ ซึ่งเขาบอกมาว่าแบตเตอรี่มีค่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าเท่ากับสามโวลต์ E อ่ะคือแรงเคลื่อนไฟฟ้า ส่วนสองอันนี้เป็นหลอดไฟ หลอดไฟอ่ะ บางถ้าเกิดเราเขียนในวงจรอาจจะเขียนเป็นตัวต้านทานก็ได้ อ่ะ อันนี้เป็นหลอดไฟ ตรงนี้จะเป็นเขาเขียนไว้ว่าสองโวลต์ ตรงนี้จะเป็นหนึ่งโวลต์ แล้วตรงนี้จะเป็นสามโวลต์ แล้วก็จะเห็นได้ว่า ศักย์ไฟฟ้าค่อมตัวแบตเตอรี่จะเป็นสามโวลต์ มันเหมือนกับว่าเราจ่ายพลังงานไปสามโวลต์ และไอตัวที่รับก็จะเป็นตัวที่หลอดไฟ ที่หลอดไฟตัวเนี้ยรับมาสองโวลต์ ไอตัวเนี้ยรับมาหนึ่งโวลต์ ซึ่งสองตัวเนี้ยรวมกันก็ต้องเป็นรับสองบวกหนึ่งเท่ากับสามโวลต์ใช่ไหม หลอดไฟทั้งหมดรับสามโวลต์ แบตเตอรี่จ่ายทั้งหมดสามโวลต์ก็ต้องเท่ากัน อ่า แล้วก็จะเขียนได้ว่า ความต่างศักย์ที่แหล่งกำเนิดไฟฟ้า เท่ากับความต่างศักย์ที่ตัวต้านทานทั้งหมด อ่า แหล่งกำเนิดไฟฟ้ามีความต่างศักย์เท่าไหร่ ไอตัวต้านทานรวมกันทั้งหมดก็จะมีความต่างศักย์เท่านั้น อ่า อันนี้พยายามจำไปด้วยนะ ความต่างศักย์ที่แหล่งกำเนิดไฟฟ้าจะเท่ากับความต่างศักย์ที่ตัวต้านทานทั้งหมดรวมกัน อ่ะ ต่อมาจะเป็นในกรณีที่แบตเตอรี่มีความต้านทานภายใน คือแบตเตอรี่เนี่ยก็ทำหน้าที่ของมันก็คือให้พลังงานไฟฟ้า แต่บางทีมันก็มีความต้านทานภายใน ซึ่งไอพลังงานไฟฟ้าเนี่ย มันก็จะเสียไปในตัวต้านทานภายในของมันด้วย จากสมการว่า พลังงานที่รับจากแบตเตอรี่เท่ากับพลังงานที่จ่าย ไอสมการเนี่ย เขาจะอิงตามกฎอนุรักษ์พลังงาน อ่า อิงตามกฎอนุรักษ์ พลังงาน ซึ่งไอ้กฎอนุรักษ์พลังงานเนี่ยเขาก็บอกไว้ว่า พลังงานที่ให้เท่ากับพลังงานที่รับใช่ไหม หรือว่าพลังงานที่ตอนแรกเท่ากับตอนหลัง ก็คือพลังงานที่ให้อ่ะมันจะเอามาจากไอ้ตัว E แล้วมันก็จะให้พลังงานไปกับ ตัว R สองตัวนี้ เขาให้ความต่างศักย์ค่อมตัว R เล็ก เป็น วี อาร์ เล็ก แล้วก็ให้ความต่างศักย์ค่อมตัว R ใหญ่ก็เป็น V ของ R ใหญ่ อ่า จากพลังงานที่รับจากแบตเตอรี่ จำสูตรได้เปล่า ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่มีความต่างศักย์แรงเคลื่อนไฟฟ้าเป็น E พลังงานที่ประจุได้รับก็จะเป็น W เท่ากับ คิว อี อ่าเราก็เขียน W จาก แบตเตอรี่เท่ากับ W ที่รับ แบตเตอรี่เป็นตัวจ่าย แล้วก็ ไอตัวต้านทานสองตัวเนี่ยก็จะเป็นตัวรับ จากสูตรนี้ W เท่ากับ คิว อี ก็เขียนเป็น Q ของแล้วก็ E เราจะแทน Q เป็น ประจุทั้งหมดในวงจร อ่ะ ให้ Q เป็น ประจุ ในวงจร คือ Q มันก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ ผ่านมันไปเรื่อยๆ ทีนี้ พลังงานจากแบตเตอรี่ จะเท่ากับพลังงานที่ตัวต้านทานสองตัวรับ แล้วก็เขียนต่อเลยว่า พลังงานที่รับ ถ้าเกิดว่าส่วนนั้นมีความต่างศักย์ V พลังงานที่รับก็จะกลายเป็น คิว วี อ่ะ แล้วก็เขียน คิว วี แต่ว่า ตัวที่รับอ่ะมันมีสองตัว มันจะมีตัว R นี้กับตัว R นี้ใช่ป่ะ มันจะเสียพลังงานไปในสองตัวนี้ ก็จะเขียนเป็น คิว วี อาร์ เป็นตัวแรก บวกกับ คิว วี อาร์ อีกหนึ่งตัว อ่ะ พลังงานที่ให้มี คิว อี พลังงานที่รับจะมี คิว วี สองตัว คิว วี นี้กับ คิว วี นี้ ทีนี้ประจุ Q เนี่ย มันเป็นประจุที่เคลื่อนที่ผ่านตลอดทั้งวงจร มันก็เป็นค่าเดียวกันทั้งหมด แล้วก็ตัด Q ออก อ่า ตัด Q ออก ก็จะเหลือเป็น E เท่ากับ วี อาร์ บวก วี อาร์ เล็ก อ่า ได้เป็นสมการนี้ละ ทีนี้เนี่ย วี อาร์ เป็นเท่าไหร่ เราก็ต้องดูว่า ถ้าเกิดว่า ไอ้วงจรเนี่ย มันมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเป็น I อ่า กระแสเป็น I เป็น I แอมแปร์ เราก็สามารถเปลี่ยน วี อาร์ เป็น ไอ อาร์ เล็กได้ อ่ะ เขียนใหม่ได้เป็น E เท่ากับ วี อาร์ บวก ไอ้ตรง วี อาร์ เล็กเนี่ย V มันมันมาจากสูตร V เท่ากับ ไอ อาร์ ใช่เปล่า มาจากสูตร V เท่ากับ ไอ อาร์ แล้วก็แทน I ที่ผ่านตรงนี้ แล้วก็แทน R ตรงนี้ ก็เป็น I R เล็ก อ่า แล้วก็ต่อมาแล้วก็สามารถเขียนสลับข้างสมการได้เป็น วี อาร์ เท่ากับ E ลบ I R เล็ก เป็นสมการใหม่ อ่ะ ได้อย่างนี้ละ ไอตัว วี อาร์ เนี่ยมันก็คือ ความต่างศักย์รวมของ ทั้งหมดในวงจรเลย ก็คือถ้าเกิดเราเอา ตัวต้านทาน ตัวต้านทานที่มีความต้านทาน R มาต่อใช่ไหม อยากรู้ว่าไอตัวต้านทานนั้นอ่ะมันจะมีความต่างศักย์ค่อมมันเท่าไหร่ มันก็จะเท่ากับ E ลบกับ ไอ อาร์ ซึ่ง E เป็น เป็นแรงเคลื่อนไฟฟ้า แล้วก็ ไอ อาร์ I อ่ะเป็นกระแสไฟฟ้าที่ผ่าน แล้วก็ R จะเป็นความต้านทานของ ในตัวแบตเตอรี่ พูดง่ายๆก็คือ มันก็คือ E นั่นแหละ แล้วก็ลบด้วยพลังงานที่เสียไปในตัวต้านทานตัวนี้ อ่ะโอเคนะ ต่อมามาดูที่พลังงานไฟฟ้าและกำลังไฟฟ้าบ้าง ไอ้เรื่องเนี่ยมันจะมีสูตรเยอะ ก็คือมันจะมีสูตรพลังงานไฟฟ้าและสูตรกำลังไฟฟ้าใช่ไหม สูตรพลังงานไฟฟ้า จำได้เปล่าว่าพลังงานไฟฟ้าที่จ่ายให้กับ ตัวต้านทานซึ่งตัวต้านทานนั้นอ่ะมีความต่างศักย์เป็น V อ่ะสมมติอันนี้ มีความต่างศักย์ค่อมเป็น V แล้วไอ้ ส่วนเนี้ยจะมีประจุ Q เคลื่อนที่ผ่าน พลังงานไฟฟ้าก็เลยกลายเป็น W เท่ากับ คิว วี อ่า เป็น W เท่ากับ คิว วี ซึ่ง Q อ่ะเท่ากับ ไอ ที ด้วย สูตรนี้ใครจำไม่ได้ลองกลับไปทวนดูนะ Q คือประจุไฟฟ้าทั้งหมด I คือกระแสไฟฟ้า แล้วก็ T เป็นเวลา อ่ะ สูตรนี้ถ้าเกิดลืมก็กลับไปดูใหม่ T เป็นเวลา I เป็นกระแสไฟฟ้า Q เป็นประจุไฟฟ้า แล้วก็แทน Q เท่ากับ ไอ ที เนี่ย เป็นในสูตรนี้ มันก็จะกลายเป็น W เท่ากับ เป็น Q เป็น ไอ ที นะ W เท่ากับ ไอ ที แล้วก็คูณด้วย V อ่า แล้วก็เนื่องจากว่ามันจะมีสูตร V เท่ากับ ไอ อาร์ หรือ I เท่ากับ V ส่วนด้วย R ด้วย อ่ะ มันจะมีสูตรนี้ด้วยใช่ไหม เราเอาตัวแปรพวกเนี้ยไปแทนในนี้ได้ ถ้าเกิดว่าเราแทน v เท่ากับ ไอ อาร์ ลงไป มันจะกลายเป็น W เท่ากับ I กำลังสอง อาร์ ที อ่ะ อันนี้คือกรณีที่เราแทน v เป็น ไอ อาร์ นะ ก็เป็น W เท่ากับ ไอ ที คูณ ไอ อาร์ ออกมาจะกลายเป็น I กำลังสอง อาร์ ที อันนี้เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่ง หรือว่าถ้าเกิดแทนเป็น I เท่ากับ V ส่วน R ก็จะได้เป็น W เท่ากับ V กำลังสองส่วน อาร์ ที อ่ะ อันนี้คือแทน I เป็น V ส่วน R พอแทน I เป็น V ส่วน R ปุ๊บ มันจะกลายเป็น V ส่วน R คูณ T คูณ V จะกลายเป็น V กำลังสองส่วน R แล้วก็คูณด้วย T อ่ะ ซึ่งหน่วยของพลังงานไฟฟ้าจะเป็นหน่วยอะไร หน่วยจูล ห้ามลืมเลยว่าต้องเป็นหน่วยจูล แล้วก็สามารถเขียนสรุปสูตรได้ว่า W เท่ากับ ไอ ที วี เท่ากับ I กำลังสอง อาร์ ที เท่ากับ V กำลังสองส่วน R คูณด้วย T อ่า อันนี้เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งเลย อย่าลืมนะว่า T อ่ะเป็นเวลา ซึ่งเวลาเนี่ยเราใช้ไปในหน่วยอะไร หน่วยวินาที ใช้ตามหน่วย เอส ไอ นะ เป็นหน่วยวินาที ทั้งหมดนี้เป็นพลังงานไฟฟ้า ต่อมามาดูที่กำลังไฟฟ้าบ้าง อ่ะกำลังไฟฟ้า จากนิยามของกำลังไฟฟ้า กำลังไฟฟ้าจะเท่ากับ พลังงาน ใน หนึ่งหน่วยเวลา อ่ะ กำลังไฟฟ้าคือพลังงานในหนึ่งหน่วยเวลา แล้วก็จากนิยามเนี่ยเราก็เขียนเป็นสมการได้ เป็นอะไร เป็นกำลังไฟฟ้าเราจะแทนด้วยตัว P ไอตัว P เนี่ยมันจะมาจาก power หรือว่ากำลัง เท่ากับพลังงานก็คือ W ในหนึ่งหน่วยเวลาก็คือหารด้วย T อ่ะเป็น W หารด้วย T ทีนี้เราเอาสมการของ สามสมการสามตัวเนี่ย มาแทน พอเราแทนปุ๊บจะเห็นได้ว่าไอตัว t ที่เป็นตัวหารเนี่ยมันจะมาตัดกับ t นี้ t นี้แล้วก็ t นี้ อ่ะผลที่ได้ออกมาก็จะกลายเป็น P เท่ากับ ไอ วี เท่ากับ I กำลังสอง R เท่ากับ V กำลังสองส่วนด้วย R เป็นอีกสมการหนึ่ง อย่าลืมนะว่า สมการเนี่ยมาจากการที่เอา W พวกนี้อะ ไอ ที วี I กำลังสอง อาร์ ที แล้วก็ V กำลังสองส่วน R คูณด้วย T มาแทนในนี้ พอเราแทนตัวแรก สมมติว่าเราแทนตัวแรกเป็น ไอ ที วี ใช่ไหม ไอ ที วี หารด้วย T ก็จะกลายเป็น ไอ วี ต่อมาเอาตัวที่สองแทน เป็น I กำลังสอง R คูณกับ T แล้วก็หารด้วย T ตรงนี้ ออกมาจะกลายเป็น I กำลังสอง R หรือว่าเราเอาตัวนี้มาแทน v กำลังสอง r ส่วน r คูณด้วย t พอแทนปุ๊บตัว t ก็ตัดกันก็จะเหลือแค่ v กำลังสองส่วน r สูตรเนี่ยต้องจำให้ได้เลย ซึ่งหน่วยของมันจะกลายเป็นหน่วยอะไร อ่ะ จากรู้จากตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้งานเป็นพลังงานเป็นหน่วยจูล ตรงนี้เป็นเวลาก็คือหน่วยวินาที เป็นจูล per sec หรือจะเขียนเป็นวัตต์ก็ได้ ซึ่งวัตต์อ่ะเราจะเขียนเป็น W เป็นตัวย่อ อ่ะ สูตรนี้จำเลยนะ เพราะว่า สูตรเนี่ยจะใช้บ่อย ส่วนใหญ่โจทย์จะถามพวกว่ากำลังไฟฟ้าในตัวต้านทานตัวนี้จะมีกำลังไฟฟ้าเท่าไหร่ ประมาณนี้ อ่ะ P เท่ากับ ไอ วี เท่ากับ I กำลังสอง R เท่ากับ V กำลังสองส่วน R สูตรนี้จำด้วยนะ ย้ำเลย แล้วก็จำสูตรนี้ด้วยก็ได้ หรือว่า จำแค่ตัวเดียวก็ได้ เราค่อยไปหาจากสูตร W เท่ากับ P คูณ T ใช่ไหม ก็เอาเนี่ยมาคูณ T ก็จะกลายเป็นสูตรนี้ อ่ะ ทวนใหม่ว่า P เท่ากับ ไอ วี เท่ากับ I กำลังสอง R แล้วก็เท่ากับ V กำลังสองส่วนด้วย R หน่วยก็จะเป็นจูลต่อวินาทีหรือว่าวัตต์
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กำลังศูนย์กำลังศูนย์เลขฐานไม่เป็นศูนย์เป็นอะไรได้เลย
อย่าลืมทบทวนความรู้กันนะคะ อ้ออย่าลืมโหลดแอป Nestle School ด้วยค่ะ